สวัสดีจ้า วันนี้สาวบ้านนาจะพามายามหลุมเนาะจ้ะ นี่จ้ะมันล่มเนาะจ้ะเนาะ มันล่มป้ามันก็จะขึ้นจ้ะ ขึ้นจากทุ่งนามาหลุมเนาะจ้ะเนาะ แห้งแห้งป๊าดพี่น้อง นี่เนาะจ้ะเนาะ สาวบ้านนาก็บ่ได้มาเบิ่งแต่เช้าจ้ะ นี่จ้ะ หลายโตอยู่เนาะจ้ะ โอ้เห็นบ่เนาะนี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ
อืม ปลาดุกวะล่ะ
นี่พอปลาดุก
ปลาเข็งปลาดุกข้างในขึ้นแล้ว
นี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ได้หลายอยู่เด้อจ้ะนี่ แต่เมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะลมก็แห้งแห้งมันขึ้นจ้ะ
ตายอืม
นี่จ้ะ ลมมันแห้งมันขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ก็เข็งน้อยๆจ้ะ
ไปไว้หาต้องอีกกัน
นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะมันลงหลุม เดี๋ยวน้ำล่อมันไหม้เนาะจ้ะ มันขึ้นใหม่เนาะเพราะว่าลมมันแห้งจ้ะมันก็เลยขึ้นหลาย
ไปเก็บ
นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับหลุมเดียวเด้อจ้ะนี่ นี่ ได้หลายเติบเนาะจ้ะเนาะ วันนี้สาวบ้านนาก็มายามสายจ้ะ มันตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า